คุณท็อปกับคุณซากุระเขาก็มาช่วยหนูใช่ไหมแล้วเขาก็ถาม Ngerntong ว่า Ngerntong อยากกินอะไรไหมเดี๋ยวผมไปซื้อมาให้ไอเราก็แบบเชียร์กูอยากกินว่ะคือเงินอะอยู่ในร่าง Ngerntong ใช่ไหมแล้วหนูก็แบบปิดแมสใส่แว่นอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยกูอะก็อยากกินนะแต่กูอะอยู่ในร่าง Ngerntong ไงกูใส่แมสใส่แว่นตอนนั้นก็คิดในใจอยู่ว่าเอ๊ะกูจะกินยังไงวะถ้าแบบซื้อมาแล้วเดี๋ยวก็คงหาวิธีกินได้ละมั้งนี่ก็เลยแบบอยากกินป๊อปคอร์นค่ะป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังชานมไข่มุกแล้วก็อยากกินวิงแซบคือตอนนั้นนะหนูไม่ได้กินข้าวเช้าไงแล้วหนูอยากกินเยอะมากแล้วก็เลยแบบเอ้ยสั่งแม่งเลยสั่งสั่งสั่งคุณซากุระกับคุณท็อปเขาก็ไปซื้อมาให้หนูใช่แล้วคือประเด็นอะไรรู้ปะบูธไม่มีที่วางแล้วก็เลยต้องวางตรงเก้าอี้ปรากฏว่าเงินมุดโต๊ะไปกินหนูมุดโต๊ะเข้าผ้าคลุมใต้โต๊ะไปเพื่อที่จะไปกินแซบเว้ยเราไม่ใช่คอสเพลย์ไงถ้าคอสเพลย์มันสามารถแบบกินบนโต๊ะได้แต่เงินน่ะคือเงินมันมีไง คือเงินน่ะกะว่าจะกินจบงานแต่ไม่กูไม่ไหวแล้วกูต้องกินหนูก็เลยแบบใช้สมองเซลล์ส่วนที่ฉลาดที่สุดคิดออกมาแล้วใช่สมองมันสั่งให้หนูอะมุดใต้โต๊ะเพื่อไปกิน
สัญชาตญาณเอาไก่ไปกินใต้น้ำเอ้ยใต้โต๊ะ
<laughs> เอ้ยคุณมใช่ครับผมเป็นสัญญาณของตัวเฮียนะเราไม่ลากไก่ไปกินในน้ำแต่เราลากไปกินใต้โต๊ะ <laughs> รู้ไหมว่าใครบอกเป็นวีเนี่ยแบบรวยสบายใครบอกเป็นวีไม่ลำบากไม่ลำบากใครบอกเป็นวีสบายเอ้ยลำบากมากไอ้สัตว์เอ้ย